ให้ search หาที่ Google ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าชานพเก้าพิมพ์คำว่านพเก้าเจอเราทุกช่องทางแน่นอน
อ๋อแล้ววันนี้มีโปรอะไรพิเศษมาให้กับคุณผู้ชมรายการชีวิตดีดีบ้างครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับแฟนรายการชีวิตดีดีนะคะ วันนี้ ทางแบรนด์จัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้เลยนะคะสำหรับแฟนรายการนะคะ
ครับ
สามารถโทรเข้ามาหรือว่าติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ นี่คือชา สมุนไพรของเราชุดนี้เรียกว่า 1 ชุด ปกติ 10 ชุด เราขายอยู่ที่ 6,000 บาท คุณสามารถซื้อ 10 ชุดในราคา 4,800 บาทค่ะ
อืม
ไม่เท่านั้นนะคะ
ครับ
เราพิเศษกว่านั้นค่ะ เรามีแถมนะคะ สินค้าตัวใหม่ของแบรนด์นพเก้านะคะ
ครับผม
คือน้ำหอมค่ะ 2 กลิ่นนะคะ แถมไปเลยค่ะ ทั้ง 2 กลิ่นนะคะ ทั้งซากุระและกลิ่นกุหลาบ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่สนใจหรืออยากลองสินค้าเราติดต่อเข้ามาเลยค่ะ คุณนะนอกจากจะได้ส่วนลดแล้วนะคะ คุณจะได้ของแถมของเราไปฟรีๆเลยค่ะ นะคะ
สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลย
ใช่ค่ะ